อีกคนหนึ่งที่คุณอนุสรณ์พาดพิงถึงคือสุชาติชมกลิ่น ซึ่งคุณอนุสรณ์ระบุว่าสโลแกนประจำตัวคือ พวกกันสำคัญเสมอ สมัยรัฐบาลแปดปี คงจะหมายถึงรัฐบาลประยุทธ์ มีฉายาว่าสุชาติชมเก่ง เพราะชมนายกเต็มเหนียว แล้วก็ไล่เรียงว่า คำถาม ท่านนายกอนุทินไปกินอะไรมา กล้าตั้งคุณสุชาติที่มีประเด็นเรื่องอาคารสกายไนน์ เมื่อครั้งเป็นรัฐมนตรีแรงงาน มาเป็นรัฐมนตรี ซึ่งมีกรณีที่สำนักงานเนี่ยครั้งนั้น ไปซื้อตึกในราคาสูงเกินจริง ไม่ได้กล่าวหาแต่เป็นข้อมูลที่คุณอนุสรณ์แจกแจงออกมา มีไหม ไม่มีมีไหม อ้าว ไม่ใช่ อ่าถ้าเป็นคุณสุชาติตอบต้องมาตรงนี้ เอาคุณสุชาติตอบเลย เพราะเมื่อวันก่อนวันแรกมีการอภิปรายพาดพิงมาจากคุณศาสวัสดิ์คุ้มคง กับคุณรักชนกศรีนอก คุณสุชาติตอบ ได้ยินสิ่งที่อนุสรณ์อภิปรายเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะ การอภิปรายที่ท่านกล่าวเรื่องคุณสมบัติข้อกล่าวหาจากเรื่องตึกสกายไนน์ ทำให้ผมนอนละเมอเพ้อถึงตึกสกายไนน์ทุกวันเลยและยังงงอยู่ กองลงการลงทุนบอร์ดประกันสังคมเนี่ย
ไม่ได้ลงทุน เจ็ดพัน ล้านค่ะ เขาลงทุนเป็นหลักล้านล้าน
อืม
ทั้งบอร์ดลงทุนบอร์ดประกันความเสี่ยง แต่งตั้งโดยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหมด ถ้าวันหนึ่งฝ่ายค้านที่เอ่ยนามมาหลายท่านได้เป็นรัฐมนตรีแรงงาน ท่านจะทราบว่าอำนาจรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนั้น ไม่ได้ลงไปล้วงลูกเรื่องการลงทุน
คือไม่มีอำนาจ
ค่ะ
อืม
เราแค่ให้กรอบกำหนดว่าพรบการลงทุนเท่าไหร่
อืม
ซึ่งคุณสมบัติที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวมาว่าตึกที่ซื้อมาไม่มีระบบอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
มันเป็นเรื่องของบอร์ดที่พิจารณาการลงทุนรัฐมนตรีไม่ได้มีอำนาจตรงนั้น
อืม อืม
บอกเพื่อนสมาชิกพูดถึงเรื่องนี้ ผมขอเรียนว่าถ้าใครทำผิดเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบให้หมด น้อมรับทุกเรื่องถ้ามีการเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกับผม แล้วก็อยากให้เรื่องนี้จบไปสักทีพูดวนไปวนมา
และท่านก็อธิบายว่ากองทุนประกันสังคมฝากถึงผู้ประกันตนนะ เงิน สองจุดสอง ล้านล้านอ่ะ สองจุดหก ล้านล้าน สามสิบ ปีที่มีกองทุนเกิดขึ้น มันมีเงินที่เก็บจากนายจ้างรัฐบาลกับลูกจ้างรวมแล้วประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านล้านเท่านั้นนะ แต่อีกหนึ่งล้านล้านที่มาเป็นของ สองจุดหก ล้านล้านในขณะนี้ มันมาจากสำนักงานประกันสังคมเข้าไปลงทุนแล้วได้ดอกผลนะ คือเงินต้นที่เก็บมาจากสามฝ่ายเนี่ยแค่ หนึ่งจุดหก ล้านล้าน ที่ทุกวันนี้เป็น สองจุดหก ล้านล้านก็เพราะว่า ประกันสังคมเข้าไปลงทุน ไม่อย่างนั้นคงไม่มีใครกล้ามาเป็นบอร์ดการลงทุนเพราะกลัวการร้องเรียนได้เบี้ยประชุมไม่กี่พันบาท ผมขอเรียนว่าเงินหนึ่งล้านล้านที่มันงอกขึ้นมาเนี่ย มันเป็นสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนทั้งประเทศสิบสามล้านคน ก็คือได้จากการลงทุนของบอร์ดประกันสังคม ทั้งนี้ทั้งนั้น รัฐมนตรีไม่มีอำนาจว่าบอร์ดเนี่ยเขาจะไปลงทุนอะไร จะรู้เฉพาะจากสตงตรวจสอบว่ากำไรปีนี้เท่าไหร่ ถ้าไม่มีใครมาเป็นบอร์ดประกันสังคม กองทุนประกันสังคมคงต้องฝากเอาไว้ที่ธนาคารดอกเบี้ยเจ็ดสิบสตางค์หรือหนึ่งบาทลองนึกดูว่าดอกเบี้ยแค่นี้เนี่ย
จะเอาเงินตรงไหนมาจ่ายสิทธิประโยชน์ที่มากขึ้น
นี่ อันนี้ก็ยกเป็นตัวอย่างอันหนึ่งแล้วก็เป็นการตอบสสกฤษศิลปชัยระยองไปพร้อมกันเกี่ยวกับกรณี อ้างเรื่องบ่อดิน อาโดยระบุว่าเกี่ยวกับรถบรรทุกเนี่ยมันก็มีกรณีที่ผู้ชำนาญการของตนไปวิ่ง แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะไปรู้เรื่องของแต่ประการใดเนี่ย
การอภิปรายที่ท่านกล่าวมาสักครู่เรื่องคุณสมบัติต่างๆเรื่องที่ข้อกล่าวหาต่างๆนั้น ในเรื่องของตึกจนผมนอนละเมอเพ้อไปจนถึงตึกสกายไนน์ทุกวันเลยผมยังงงอยู่ทุกวันนี้ วันหนึ่ง ฝ่ายค้านนะครับที่เอ่ยนามมาหลายท่าน ถ้าวันหนึ่งท่านได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านจะทราบเองว่า อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ไม่ได้ลงไปลงลูกคุณสมบัติที่ท่าน เพื่อนสมาชิกได้กล่าวมาเนี่ยว่า ตึกที่ซื้อมาไม่มีระบบอย่างนั้นระบบอย่างนี้มันเป็นเรื่องของบอร์ดที่เขาพิจารณาการลงทุน รัฐมนตรีไม่ได้มีอำนาจตรงนั้นครับท่าน เงินที่มีหนึ่งล้านล้านที่งอกขึ้นมาคือเงินจากการลงทุน สิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนทั่วประเทศสิบสามล้านคนในมาตราสามสิบสาม ได้จากการลงทุนดอกผล แล้วผมกล้าพูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับว่า บ่อดินที่ท่านเอ่ยถึงมันไม่ใช่ของผม ท่านต้องกล้าสาบานกับผม ผมท่านมากล่าวหาผมอย่างนี้ไม่ได้ผมกราบเรียนในที่นี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับว่าสิ่งใดถ้าผมทำผิดกฎหมาย ขอให้ดำเนินคดีผมได้ทุกเรื่อง แต่ขอให้อย่ากล่าวหากันลอยๆ
นี่ไงท่านผู้ชม ก็ชี้แจงไปในคราวเดียวเออ ขอบคุณ บรรณาธิการข่าว อดีตนายกเศรษฐาตั้งคุณธรรมนัส
อ่ะใช่ อันนั้นน่ะจำได้
ตอนรัฐบาลเศรษฐาขออภัย
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลแพทองธารเนี่ยไม่ได้ตั้ง
ค่ะ
หรือคุณธรรมนัสไม่ส่ง ไม่แน่ใจนะ
ตอนแรกเหมือนมีข่าวว่าจะเป็น
อืม
แต่ว่าตอนหลังก็คือไม่ได้ตั้ง
อ่ะ ขอแก้ไขครบถ้วนคุณอรรถกรถูกต้อง และว่ากันต่อ อ่ะจังหวะนี้ก็ปรากฏว่าคุณอนุสรณ์ก็ใช้สิทธิ์พาดพิง แล้วก็บอกว่าคำตอบของท่านอยู่ที่ประชาชนจะเห็นอย่างไรอ่าไม่ใช่สมาชนและสมาชิก หมายถึงสสแหละครับสวจะเห็นอย่างไร ขอยึดสโลแกนของท่านว่าเพื่อนกันสำคัญเสมอ นี่ใช้ผิดพาดพิงตรงไหนวะเนี่ยงง ฮะ
อืม
เพื่อนกันสำคัญเสมอเคอรัมตีเฮงเนี่ยเขาเอาเพื่อนเป็นหลักเลยนะ
เอ่อค่ะ
เพื่อน
ก็
อ่ะตอนนี้เข้าไปอยู่ภูมิใจไทยหมดแล้วใช่ไหม ดูเหมือนว่ารักชนกศรีนอกซึ่งเมื่อวานนี้ไม่ได้อภิปรายแล้วเพราะอภิปรายไปวันที่หนึ่ง
ค่ะ
มาลุกขึ้นขอใช้สิทธิ์หรือยังไงน้อง
ขอใช้สิทธิพาดพิงจากคุณสุชาติค่ะ
บอกยังไงเนี่ยทำนองว่าไม่งั้นจะนอนไม่หลับเลยเหรอ
บอกท่านเป็นรัฐมนตรีมากี่กระทรวง ไม่รู้หรือว่าตำแหน่งรัฐมนตรีมีเอาไว้ทำอะไรดีๆ ไม่ใช่มีไว้แต่หาผลประโยชน์อย่างเดียว แม้ดิฉันจะไม่เคยเป็นรัฐมนตรี แต่ก็รู้ว่าตำแหน่งอันสูงค่านี้มันสามารถเอาไปทำอะไรเพื่อประชาชนได้บ้าง วันนี้ท่านยังมีตำแหน่งคุ้มคุ้มกะลาหัวอยู่ แต่วันหนึ่งหากหมดอำนาจหมดบารมีขึ้นมา ที่อ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เยอะ วันหนึ่งมีอันเป็นไปจริงๆ แล้วท่านจะเดือดร้อน
สสรวมไทยสร้างชาติอภิชัยต้องลุกขึ้นมาให้ถอนคำว่าคุ้มกะลาหัวนะ
มันเป็นคำไม่สุภาพ
ก็อยากจะตอบคุณสุชาติชมกลิ่นค่ะว่าท่านเองเป็นรัฐมนตรีนะคะมากี่กระทรวงท่านไม่รู้เหรอคะว่าตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย นะคะมันเอาไว้ทำอะไรดีๆได้นะคะไม่ใช่ว่าเอาไว้มีแต่หาผลประโยชน์อย่างเดียวแล้วก็ดิฉันเนี่ยแม้จะไม่เคยเป็นรัฐมนตรีสักกระทรวงค่ะดิฉันก็รู้ว่าตำแหน่งอันสูงค่ายิ่งนี้ที่ท่านได้เป็นมาไม่รู้กี่กระทรวงเนี่ยมันสามารถเอาไปทำอะไรเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้บ้าง แล้ววันนี้นะคะท่านยังมีตำแหน่งคุ้มกะลาหัวอยู่ท่านจะพูดอะไรท่านก็พูดไปค่ะวันหนึ่งหมดอำนาจหมดบารมีขึ้นมาแล้วนะคะก็ที่ได้อ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เยอะๆค่ะวันหนึ่งมีอันเป็นไปจริงๆขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวจะเดือดร้อน
ท่านประธานครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตประท้วงครับ
ครับ
ขออนุญาตประท้วงผู้อภิปรายครับใช้คำไม่สุภาพครับ
ผมผมผมกำลังจะพูดอยู่ครับนัชนกครับว่า
ครับถือว่าสภานี้เป็นสภาที่สูงเกียรติครับชาวบ้านดูอยู่ทั่วประเทศครับ
ครับครับผมตะกี้นี้ผมกำลังจะทักท้วงอยู่ครับ ครับ
ต้องมีวุฒิภาวะในการพูดครับขอบคุณครับ
ครับครับ ถอนเถอะครับ
ไม่ถอนค่ะ
เอา
ท่านประธานต้องวินิจฉัยนะครับ
ครับผมวินิจฉัยว่า สมควรถอนฮะมันฟังดูมันไม่สุภาพนะครับ ผมผมขอเถอะครับ
ค่ะให้เกียรติท่าน
ครับขอดีๆครับ
ผู้นำฝ่ายค้านค่ะถอนค่ะ
ครับ
อันนี้คร่าวๆ